สวัสดีค่ะ มื้อนี้เด้อครูนุชมา เพราะว่า เพื่อนๆใน YouTube สงสัยว่าน้ำเชื้อเพชรอุดรนี่มียังมีอยู่บ่มีจริงบ่แล้วก็ของแท้มันเป็นจั่งใดแล้วมีเป็นของปลอมบ่มีหลอดบ่มีใบให้บ่ครูนุชจะมาถามเจ๊อีเด้อค่ะ เป็นเจ้าเจ้าของน้ำเชื้อเพิ่นขายน้ำเชื้อให้ตี๋เล็กฟาร์มเอ่อครูนุชก็บ่มีความรู้เด้อค่ะเด้อก็อยากรู้คือกันมื้อนี้ว่ามันเป็นจั่งใดหลอดน้ำเชื้อกับใบน้ำเชื้อน่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เจ๊อีสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คือเพื่อนๆใน YouTube เขาอยากเห็นใบสมเพชรอุดร เขาบ่เชื่อว่ามียังมีน้ำเชื้อหรอเอ้ยเพชรอุดรอยู่ตอนนี้ ตอนนี้มีเหลือจักหลอดเลยจ้า
เหลือ
ประมาณ
ประมาณสี่สิบกว่าค่ะ
สี่สิบกว่าหลอดใส่ใบสมมันขอเบิ่งแหน่เป็นจั่งใด
ค่ะมันจะเป็นสี ตรงนี้จะเป็นสีซีดๆแน่สีฟ้าอ่อนๆ
ค่ะ อืม
ถ้าตัวใดสีเข้มๆน่ะ ของปลอม
อ๋อสีเข้มมีของปลอมอีก
มีค่ะ
โอ้ยอ่ะททางหลังล่ะทางหลัง
ข้างหลัง ปกติไอ้หลายปีสี่ห้าปีมานี่มันสิมีตาปั๊มตัวนี้กับ
อืม
ปีนี้สิมีตัวนี้เพิ่มมานำ
อ๋อ ก็คือสองปั๊มแม่นบ่หรือว่า
มีลายเซ็นพร้อม
อันเดียว ถ้าสมมุติว่าซื้อปีนี้
สิมีสอง
มีสอง
ซื้อก่อนสิมีอันเดียว
ถ้าซื้อซื้อก่อนจะมีอันเดียวแม่นบ่คะใบสม
ล่ะ ค่ะ แล้วมันก็สิมีลายเซ็นนำจะเซ็นให้นำ
แล้วมีหลอดบ่
หลอดซื้อไปมันก็ไปพร้อมหลอด หลอดหนึ่งใบหนึ่ง
หมายถึงว่าซื้อซื้อพร้อมหลอดที่นี่ เวลาเขาสมเนี่ยเขาให้หลอดมามานำใบอยู่บ่อ๋อถามเอา
เราก็ต้องถามเอา
ให้ลูกค้าที่สมถามเอา ส่วนมากเขาเขาเขาเก็บหลอดไว้บ่
ก็ต้องเก็บแหละสำคัญคือหลอด
อืม อ๋อ
หลอนมีตำหนิเนี่ย
หลอดมันก็มีตำหนินำของปลอมมันก็สิต่างกับหลอด
อ่าหลอดจริงนี่เป็นจั่งใดจ้ะถ้าหลอดจริง หลอดมันไหม
นี่เด้มันจะเป็นสีเหลืองๆ
อืม
หลอดมันจะเป็นสีเหลืองนี่นี่หลอดมันนี่
ใส่ใส่ใส่ อ๋อนี่นี่หลอดเพชรอุดรของจริงบ่นี่
แม่น
อ๋อนี่ นี่คือหลอดอีหลีบ่
หลอดอีหลีผสมแล้วนี่ผสมควายอยู่ฟาร์มเนี่ย
ผสมแล้วอ๋อผสมแล้วกับให้หลอดมานำแม่นบ่คะ
แม่น
ขยายเบิ่งตรงซื้อเนี่ยของปลอมบ่คือกันเด้ตรงซื้อ
อืมของปลอมเป็นจั่งใดคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวอั่น มันมันสิมี เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ชัดๆว่าตำหนิตัวหนังสือแต่ละหม้องมันมีตรงใด
อ๋อ อ๋อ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 
มันต้องซูมชัดๆไอ้ตัว
ซูมชัดๆนี่นี่นี่ของจริงแม่นบ่นี่
แม่น
เขียนว่าแชมป์โลก แชมป์หยังนี่
แชมป์โลก
แชมป์โลกเพชรอุดร ตี๋เล็กฟาร์มศูนย์
ของปลอมก็เขียนว่าแชมป์โลกคือกันนั่นล่ะ
มันจะเขียนคือกันเลย
อ้าว
แต่ว่ามันสิมีตำหนิของตัวหนังสือบ่คือกันต้องขยายชัดๆ
อ๋อ
มันมีจุดตรงนั้นตรงนี้อะเนี่ย
ขยายชัดๆตรงไหนตรงไหน
ตัวตัวเลขศูนย์ศูนย์สองนี่
เดี๋ยว
เอ่อศูนย์มันบ่กลมเดะ มันสิมีเหมือนตัววีอยู่ตรงร่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันสั่นเดี๋ยวนะ ของจริงนี่ก็คือ ของจริงมีโตวี
เดี๋ยวเดี๋ยวจั่งถ่ายรูปเอา
อ๋อ ยังถ่ายรูปเอานะโอเคค่
จั่ง
รู้สึกว่าตำหนิ
ะ มีมีเลขศูนย์ตำหนิแม่นบ่ที่ถ้าเป็นของจริง
เด้ เออ เออ ปกติขายมันสิมีลายเซ็นนำอันนี้ของเจ้าของเลยบ่ได้เซ็น เดี๋ยวเซ็นมันสิเป็นลายเซ็นแบบนี้เลย
อืมก็เลยบ่ได้เซ็น อืม
แบบนี้
เออ
อ่ะเซ็นให้เบิ่ง
จะเห็นเบิ่งเลยวะ
เซ็นเซ็น
เลยเซ็นให้เบิ่งเลย
เออ นี่มีมีลายเซ็นแบบนี้
อ๋อได้เส้นแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าเพชรอุดรของจริงน้ำเชื้อเจ้าของน้ำเชื้อเขาเซ็นแบบนี้เด้อค่ะ มีลายเซ็นเฮียตีเล็กบ่
บ่
เราบ่ค่อยได้เซ็น
บ่ อ๋อ เราบ่ได้ขายเนาะ เราอยู่ฟาร์มเนาะ
อืม เราอยู่ฟาร์ม
ค่ะนี่เด้อค่ะนี่
มีแต่มีแต่ลายเซ็นเมีย
ใบ ทั้งใบทั้งหลอดเด้อค่ะ มีต้องมีลายเซ็นเจอีนำ
แม่น
จะเซ็นแต่ปีใดอีก
แล้วก็ข้างข้างหน้า
เริ่มเซ็นตั้งแต่มันหลอดสามพันนั่นล่ะ
อ๋อ เริ่มเซ็นตอนสามพันอ้าวค่ะ เขาซื้อไปร้อยสองร้อยนี่เฮ็ดจั่งใด
โอ้ยบ่มีแล้วตั้งแต่เป็น
บ่มีแล้วบ่เหลือแล้ว
บ่สมัยก่อนนู่น
สิบกว่าปี
ก็เป็นใบเปล่าใบ
ใบแบบนี้เปล่าๆไปให้เขาแม่นบ่ค่ะ
มันบ่ได้เรื่องกันดอกแต่นี้
อ๋อบ่ถือ
มันจะเป็นเจ้าปีละ
อ๋อ
ใบนี้มันก็มีล็อตเดียวหลอดก็มีล็อตเดียวมันจะคือกันทุกอันเลย
อ๋อ
เพราะ
ยี่สิบ
จ้ะ
ว่าผลิตล็อตเดียว
ปีใบแบบใดเดี๋ยวนี้กับใบแบบนั้น
ๆอืมหลอดเดียวกันหลอดเดียวกัน
เพราะว่ามันหลอดเดียวกันพิมพ์เดียวกันพิมพ์เดียวเดียว
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
สีจะบ่มีเพี้ยน
อืม
ของปลอมก็จะเอาก็จะเอาเอาตัวนี้ไปอืม
เขาจะเอาไปสแกน
อ๋อ เข้าไปสแกน
แม่น
มันก็เข้มขึ้น
สีมันจะเพี้ยนแม่นบ่
สีมันจะเข้มขึ้น
อืม
บางคนก็หลายกว่านั้นใบยังบ่เฮ็ดขะไอ้ไปไปพิมพ์ตลอดตัวขายมีมีแต่
อ๋อ
ใบใบผสมกัน
แม่นใบผสมมันแพงก็บ่เฮ็ดเลย
เคยเคยได้ยินอยู่ เคยได้ยินว่ามีมีหลอดมีหลอด
มีมีหลอดแต่บ่มีใบนั่นของปลอมร้อยเปือร์เซ็นต์เลยนั่น
ปลอม อ ม
แล้วก็ไอ้ตำหนิก็คือเบิ่งคือพระเครื่องนั่นแหละส่องเบิ่งในตรงสือมันน่ะ
อ๋อส่องเบิ่งเอาหยังส่องหั่นนี่
เอากล้อง
เอาเอาโทรศัพท์
หวีกล้องหยังเนาะ
เอาโทรศัพท์ก็ได้
ชัดๆส่องก็ได้
เอาขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเบิ่งไอ้ภาพนี่เด้อ
ซูมเบิ่งก็ได้ เออเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
มันจะมาให้
ส่งภาพให้
จ้ะจ้ะจ้ะ โอเคค่ะ มีอยู่เนาะ มีจริงอยู่เนาะ
มี
โอ้
ไอ้น้ำเชื้อเพชรอุดร
มี
แล้วก็มีหลอด
แต่มันจะเต็มบ้านเต็มเมืองบ่ครับบ่แม่นของแท้ครับบ่
อืม
เอ่อ
มี
มีใบให้มีลายเซ็นเจอีนะถ้าบ่แม่นลายเซ็นเจอีก็บ่ได้มาจากตี๋เล็กฟาร์มเนาะ
แม่นแล้ว แล้ว มันก็สิมีอีกใบหนึ่งให้คู่กันไป เอาใบหนึ่ง
ใบไหน
นี่นี่นี่ใบนี่
ค่ะใบนี้ให้คู่นำบ่ให้แถมให้นำบ่
เออ แม่นซื้อแล้วมันจะไปนำกันจั่งซี้
ซื้อแล้วจะไปนำกันแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ถ้าเป็นมีลูกเพชรอุดรต้องมานำกันจั่งซี้
แม่น
เอาถ้าเขาซื้อต่อได้ก็ต้องต่อไปต่อ
ซื้อต่อก็ต้อง
ให้ต่อเขา
เอาไปนำกันนั่นแหละ
อ
ก็ต้องถามืเอาแหละ
ม
มันมีของมันอยู่
เอาถ้าเขาว่าหายล่ะ
ก็ลองที่มาที่ไปกับเบิ่ง
เออ
เบิ่ง
ให้เบิ่งลักษณะบ่
เบิ่งลูกมันเอาพุ่นละวะ
ลูกมัน อ๋อ ลูกมัน
ถ้าเราผสมไปแล้วน่ะก็เบิ่งลูกมันเอา
เบิ่งลูกมันเอาแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าใบนี่มันต้องแอบอ้างก็ได้
ติตีเลขขายน้ำเชื้อเอ้ยเจอีขายน้ำเชื้อ ขอบคุณค่ะเจอี
จ้า
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สองสองเขา
อืม
เขาเขาเขาหนึ่งมันจะเป็นบ่ติดตรงนี้ พิมพ์บ่ติดนี่ เป็นเป็นกลมๆเนี่ย
ค่ะ พิมพ์บ่ติดนี่คือของแท้หรือของปลอม
ของแท้
ของแท้พิมพ์บ่ติด
มันจะเป็นจุดบ่ติดอ่ะ อีกเขาหนึ่งมันจะเขาเต็มมันมีสองเขานะหลอดน้ำเชื้อ
จ้ะ อืมมีสองเขา
อ่ามันจะมีสองเขา
จ้ะ นี่เด้อของแท้มันจะมันจะเขาอีกหนึ่งบ่เต็ม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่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  นี่ตรงตรงเนี้ยมันจะบ่เต็มมันบ่ติดเขาตรืงเนี้ยมันจะเป็นจุดๆแล้วก็ไอ้ตรง
อ ม จ้ะ อื ม
ล้อเรือตรงเนี้ยเนี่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 ยมันจะมีจุดตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ มันจะดำดำทุกหลอดแม่นบ่
ทุกอันทุกหลอด ทุกหลอดจะเป็นทุกหลอด
คือว่าไป ไป ไปจ้างเขาพิมพ์มาแม่นบ่หลอดพวกนี้
พิมพ์หลอดเดียวพิมพ์พิมพ์ห่อเดียว
หลอดเดียวคือกันหมด
มันต้องคือกันหมดทุกหลอดตำนี้
อ๋อเดี๋ยวคือกันหมดทั้งหลอด
ออ่างก็มีจะอุอย่างนี้
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ ว่ามันมีหลายหม่องอยู่ได้เบิ่งอ่ะแต่ไอ้ตรงไอ้ไอ้ดอนนี่ดอนตรงเลอะไปนี่เลอะทุกอัน
อืม เลอะเลอะทุกอัน
อ่ามันจะเป็นมีลักษณะเบิ่งอยู่
จ้ะ
แล้วก็ไหนวะเนี่ยไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัวศูนย์ศูนย์สองเนี่ยไอ้ตรง เห็นบ่เห็นบ่ล้อเรือเนี่ยมีเนี่ยนี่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 
อืม รอเรือ
ล้อเรือจะมีจุดแบบนี้ทุกทุกอัน
จ้ะ
แล้วก็ไอ้ศูนย์ศูนย์สองเนี่ยไอ้ตรงเลขศูนย์เนี่ยมันจะเป็นเว้าตรงเนี้ยเป็นคือตัววีเนี่ยื
อ ม
เนี่ย
อือๆๆมันบ่มี
ซึ่งของปลอมมันบ่มันบ่มันบ่มีหรอก ถึงจะมีตรงซื้อจะใกล้เคียงกันมากแต่ว่าพอมาส่องเบิ่งมันจะมันจะบ่มีลักษณะพวกนี้
มันจะ อ๋อ ค่ะ
อ่านั่นแหละ
นี่ล่ะ
บ่มีลักษณะ
มอม้าก็เลอะแบบนี้แม่นบ่
มันก็จะเป็นลักษณะทุกจังซี่หมด
แบบอันนี้หมด คือกันหมด
ถ้าผู้ใดมีหลอดแท้สองหลอดก็ไปส่องใส่กันมันจะมีคือกันหมด
จ้ะอื
วิธีวิธีดูน่ะคือหลอดแท้สองหลอดแล้วก็มาส่องเบิ่งลักษณะต่างๆเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอา
ม จ้ะ อืม
ถ้าของปลอมส่องเบิ่งปุ๊บมันก็บ่มันมันจะบ่มีจังซี่เลยแหละมันต
มันก็บ่แม่นแบบนี้เนาะมันอาจจะชัดกว่านี้หรือว่า
แม่นตรงตรงซื้อจะใกล้ใกล้เคียงจังซี่แหละแต่ว่ามันจะบ่มีลักษณะพวกนี้เลย
อืม จ้ะ ๆ ๆ โอเค
แต่แต่ต้องต้องต้องไปส่องสองหลอดนะใส่กันนะ
อืม
หลอดแท้สองหลอดตำนี้ตำนี้มองใดคือกันหมดมันก็จะคือกันหมดจะมีทุกหลอด
หลอดแท้กับ อืม อือ ๆ
อ่าโอเค
ค่ะ
จะอาจจะได้ใบแท้แบบนี้ไปก็ได้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปแล้วสมบัติติด
อืม
เขาก็เอาไปแอบอ้างได้คือกัน ก็ว่าเป็นของแท้แต่ว่าเขาต้องเบิ่งลูกมันเอาถ้าเกิดเป็นโตแล้วนี่
อ๋อ จ้ะ อ๋อ ต้องเบิ่งลูกลักษณะ
อ่าต้องเบิ่งลักษณะ
อืม ค่ะ
ต้นโตคือมันมีเอกลักษณ์ตรงใดแน่เพชรอุดรมันก็จะมีออกมามันจะดูดี
อืมหูเนาะหู
อ่ามันจะดูดีอะแหละ
อ๋อ
แข้งขามันจะใหญ่อีหยังมันก็จะ
แม่นค่ะแม่นเนาะ
ครบเครื่องอ่ะแหละอ่าเขาก็ต้องพิจารณาไปตาม
ถ้าบ่แม่นเพชรอุดรถ้าดูดีก็ดีคือกันแม่นบ่
แม่นเพราะว่าเพราะว่าของของแท้ถึงจะแท้จังใดก็ยาใบแท้ก็ยาบางที่นี่เขาก็สามารถแอบอ้างได้คือกัน
อืม อืมจ้ะๆๆอืม
ถ้ามันออกเป็นโตแล้วก็ว่าไปอย่าง ถ้าเกิดยังบ่เป็นโตก็ต้องสอบถามกันดีๆอ่ะตัวเนี้ยว่ามันจังใดมาเป็นจังใดมาจังใด
โอเค จ้ะๆ ๆค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะเฮียตี๋เล็ก